ต้องการจบทุกบันหาในการเทรดเนาะแวะฟังข่อยจักหน่อยเนาะในการจบทุกปัญหาในการเทรดในนาทีนี้ก็คือว่าบ่ว่าเจ้าจะเทรดแล้วรักษากำไรบ่ได้เนาะยังบ่มีเทคนิคที่มั่นใจเทรดแล้วยังติดลบอยู่เนาะหรือว่าอยากจะแก้พอร์ตติดลบเนาะอ่ะถ้าเจ้าเจอปัญหาพวกนี้อยู่เนาะหยุดฟังข่อยจักหน่อยก่อน เวลาที่เทรดถ้าอยากตัดทุกปัญหาดังกล่าวที่ข่อยว่าไปเมื่อกี้เนาะอันดับแรกอยากจะให้ผู้เกี่ยวเบิ่งตามลักษณะรูปแบบตลาดให้ดีซะก่อนเนาะเวลาที่จะเข้าเทรด แล้วก็เวลาที่เข้าเทรดเนาะพยายามเข้าตามจุดที่เป็นฐานทับฐานต้าน หรือว่า demand กับ supply นั่นเองเนาะเพราะว่ามีหลายน้องเนาะที่ทักถามข่อยมาว่าในการใส่กรอบของนี้เนาะมันได้ผลแท้บอเนาะข่อยอยากจะบอกเลยพวกเจ้าเนาะจากประสบการณ์ของข่อยเทรดมาหลายปีเนาะบ่ว่าจะใส่กับเว็บใดบ่ว่าจะใส่กับคู่เงินอ่า ในการเทรดซองใดเนาะก็สามารถใช้ได้ผลพระเจ้าเนาะใส่ดีก่อนเทคนิคอื่นอีกเนาะใส่ดีก่อนบอทอีกเนาะเออสิบอกให้เนาะเพราะว่าอย่างเนาะเฮาแทบจะฮู้ลักษณะการออกของแท่งเทียนได้เลยเนาะบวกกับเบิงตามจังหวะรูปแบบตลาดไปนำค่อยบอกเลยเนาะตัดทุกปัญหาที่ติดค้างในการเทรดได้แน่นอนเนาะแล้วก็มีแต่ผลกำไรแน่นอนเนาะไปเดี๋ยวท้าไปเบิงตัวจริงนำกัน ขอมาจัดให้เนาะสำหรับวิธีการเข้าตลาดเนาะย้ำว่าเทคนิคที่ข่อยกำลังจะแชร์นี่เนาะก็คือสามารถใช้ได้กับทุกเว็บเนาะบ่ว่าเจ้าจะเทรดกับเว็บใดคู่เงินใดเนาะก่อนอื่นแมนให้เบิ่งภาพรวมของตลาดก่อนเนาะอ่าอันนี้คืออันดับแรกเลย เป็นอย่างเนาะจึงว่าให้เบิ่งภาพรวมของตลาดก่อนเนาะอ่าเดี๋ยวขอเบรกน้อยนึง เป็นที่สุดเนาะที่ว่าต้องเบิ่งตามลักษณะรูปแบบตลาดก่อนเนาะเพราะว่าเวลาที่เฮาเบิ่งตามลักษณะตลาดเนี่ยเนาะโดยที่เฮาเบิ่งภาพรวมเนี่ยเฮาจะรู้ได้เลยว่า ในช่วงใดที่เฮาสามารถเข้าได้เข้าบ่ได้เนาะในส่วนกราฟที่เฮากำลังจะเข้าวิเคราะห์นั่นเนาะความหมายในที่นี้ก็คือเนาะเวลาที่เฮาเทรดนะพระเจ้าเนาะในการเบิ่งภาพรวมเนี่ยเฮาจะเห็นเลยว่าในจุดของการที่เคยซื้อเคยขายเนาะหรือว่าคนที่เคยเข้าซื้อเข้าขายเนี่ยเนาะมันอยู่ในช่วงใดเนี่ยเนาะในการตั้งซื้อหรือว่าตั้งขายนั่นเนาะเขาจะเห็นว่าซั่นๆเนาะฉะนั้นเนาะจึงจำเป็นที่สุดที่ต้องเบิ่งเนาะใครที่ว่าบ่เข้าใจในลักษณะนี้เนาะว่ามันมีความสำคัญจังใดเนาะทักปรึกษาข่อยส่วนตัวเนาะเพราะว่าตัวนี้ข่อยจะเฮ็ดคลิปสั้นน้อยนึงเนาะ โอเคเนาะแล้วเวลาที่เฮาเบิ่งเนาะตามลักษณะตลาดเนาะก็คือให้เลื่อนกลับมาข้างหลังเลยเนาะถ้าว่าเส้นราคาตัวนี้เนาะเส้นแหงเส้นราคาตรงนี้เนาะอ่าผ่านกราฟหลายเนาะผ่านกราฟหลายแมนให้เขาผ่านเลยเด้อเนาะผ่านกราฟแท่งเทียนหลายแมนให้ผ่านเลยเนาะอ่าเดี๋ยวมาเบิ่งกันอ่าในกราฟของทองคำนี่ก็คือบ่ผ่านแล้วเนาะเดี๋ยวมาเบิ่งกราฟใหม่ บี ดี ซี เนาะเลือกกราฟที่ค่อนข้างมาเน้นหนักตามจุดหน่อยหนึ่งเนาะ เดี๋ยวมาเบิ่งก่อน ตัวนี้ข่อยเทรดเป็นประจำข่อยจะใส่เทคนิคนี้เลยเนาะแล้วก็ทีมงานของข่อยใส่กับใส่แนวทางนี้เนาะเทรดกำไรงามๆเนาะขอเพียงแต่เจ้าบ่เทรดหลายไม้ในตลาดเนาะเป็นอย่างเนาะข่อยจึงห้ามว่าบ่ให้เทรดหลายไม้เนาะมันมีมันมีข้ออยู่เนาะยิ่งเทรดหลายไม้บ่แม่นว่าจะมีกำไรเด้อพวกเจ้าเด้อยิ่งเสียเนาะสำหรับสายเทรดมือใหม่ควรพิจารณาเนาะ โดยเฉพาะผู้ที่อยากจะมีกำไรทุกๆครั้งเนาะหรือว่ากำไรที่ร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะแต่ละกราฟนี่ถือว่าบ่โอเคเลยเนาะในจังหวะนี้เนาะหรือในส่วนในกราฟที่เข้าปัจจุบันนี้เนาะในโมงเนาะอ่าเบิ่งตามลักษณะนี้ บี เอ็น บี น่าจะโอเคอยู่เนาะโอ้คือกันเนาะคือกันอยู่แต่ได้เดี๋ยวเบิ่งกราฟสุยเนาะเบิ่งกราฟน้อยที่สุด ถ้าเขาเบิ่งในลักษณะตลาดก่อนนะพวกเจ้าเนาะแทบว่าจะฮู้อนาคตของแท่งเทียนเลยเนาะอันนี้คือกล้าบอกเลย หวังว่าจะบ่ได้ติดฐานหลายคือกราฟของนั้นเด้อติด sideway หลายเนาะในความเป็นจริงก็คือมันจะบ่งบอกถึงในส่วนนั้นนะพวกเจ้าเนาะมันจะมีคนเนี่ยเข้าเฮ็ดธุรกรรมเนี่ยค่อนข้างว่าหลายแล้วเนาะเพราะว่าอย่างเนาะมันดอดดอดดอดเนาะมันก็มีเหตุผลของมันอยู่เนาะที่ข่อยว่าแบบนี้ แล้วถ้าว่าเฮาปรับไส้ในทางนี้นะเนาะบอกเลยว่า มีแต่กำไรบ่มีคำว่าเสีย อ่า ส่วนใดก็พอส่วนนั้นเนาะทุกกราฟเนาะก็ถือว่าติดฐานเป็นส่วนหลายเลยเนาะโอเคเนาะแต่ว่าสำหรับ Dogecoin นี่ได้อยู่เนาะแต่ว่าได้เพียงแต่หนึ่งหาสองออเดอร์เท่านั้นเนาะหรือว่าออเดอร์เดียวเนาะเพราะว่าในส่วนนี้นี่มันอยากเริ่มติดฐานแล้วเนาะโอเคเนาะเดี๋ยวค่อยจะหมายกรอบเข้าในกรอบนี้แหละเนาะสำหรับในกรอบนี้นี่ค่ะตีเฉลี่ยเนาะบวกกับตลาดเริ่มก้าวเข้ามาฐานเนาะฐานหับเนาะมันมีทางฐานหับฐานต้านเนี่ยเนาะมันจะกดดันราคาอยู่แต่ว่า win rate ก็ได้อยู่ที่ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เนาะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ยอมรับความเสี่ยง สิบเปอร์เซ็นต์ก็คือเข้าเทรดถ้ายอมรับบ่ได้ก็คือผ่านก่อน ในการเข้าตามกรอบเนาะแม่นเฮาจะเข้าตามจุดเนี้ยเนาะเซนว่าที่เคยกดดันราคาลงแล้วก็ราคาขึ้นแบบนี้เลยเนาะแต่ถ้าว่ามีทางผ่านหับผ่านต้านอยู่นำเขาก็จะผ่านเนาะอ่าเทรดง่ายๆโลดเนาะสำหรับเทคนิคข่อยนี้กำไรงามเนาะโอเคเนาะสำหรับออเดอร์นี้เนาะบวกกับตามแหงอ่าบวกกับตามแหงตามฟากเนาะขอ refresh บัดนึงบวกกับตามแหงตามฟากเนาะสำหรับออเดอร์นี้เนาะบวกกับตามแหงตามฟากโอเคขายไปห้องนึงเนาะเป็นอย่างออเดอร์นี้จึงขายเนาะข้างๆที่ลักษณะตลาดเนี่ยค่อนข้างว่าอย่างอยู่ในแนวโน้มขาขึ้นเนาะบางคนนี่ก็สงสัยอยู่เนาะเป็นอย่างจึงขายหัดว่าอีกเนาะเพราะว่าในส่วนนี้เนาะตามลักษณะเนี้ยเทียนเนาะมันจะอยู่ในทางฟ้าขายเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยจะย่อกราฟให้เบิ่งอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวตีกรอบไปก่อนเนาะออเดอร์นี้นี่ยอมรับความเสี่ยงอยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ก็คือขายมาได้เลยเนาะออเดอร์นี้อ่าย้อนว่าเนี้ยเทียนนั้นมันอยู่ในทางฟ้าขายนี่หลายก่อนเนาะก็คือตามจุดที่กดดันราคาลง แต่เป็นอย่างเนาะจึงว่ายังพยายามกดดันราคาขึ้น ย้อนว่าในลักษณะของกราฟเนาะมันยังมีทางฐานหับนำเห็นปะ win ไปเลยเนาะ win งามๆเลย โอ้เริ่มจะสวิงแล้วเนาะอ่าเดี๋ยวให้เบิ่งเนาะว่ากำไรได้เท่าไหร่ history ออเดอร์เดียวเนาะออเดอร์เดียวร้อยเปอร์เซ็นต์นี่แหละการเทรดเนาะบ่ต้องเน้นอยู่ดุดในตลาดเอาเดี๋ยวมาเอาโทรศัพท์เป็นอย่างไรบ้างนี่เทรดเนาะพยายามจับจังหวะในส่วนของตลาดเนาะกำไรเนี่ยงามๆเนาะอ่ากำไรร้อยหกสิบเอ็ดจุดห้าเนาะหาเงินนาทีเดียวเนาะร้อยหกสิบเอ็ดจุดห้าเจอจังหวะแล้วเนาะสร้างความกล้าในการลงทุนมีแต่ผลหับพวกเจ้าเนาะมีแต่ผลหับในหนึ่งนาทีค่อยกล้าลงทุนแน่เนาะกำไรมาอยู่ที่ สามล้านสี่แสนเนาะก็ถือว่าคุ้มค่าอยู่เนาะในการเทรดคนที่อยู่ได้คือคนที่บ่บ่ได้เทรดหลายไม้พวกเจ้าเนาะหรือว่าไงคือฮู้จักจับจังหวะเข้าเนาะลองไปปรับไส้เบิ่งเด้อเนาะสำหรับวิธีการการเข้าแม่นหลังจากที่เบิ่งตามลักษณะตลาดแล้วพยายามเข้าตามกรอบพวกนี้เนาะเส้นถ้าอยากจะขายก็คือเข้าตามกรอบกดดันราคาลงแบบนี้เนาะตามอดีตเก่าของตลาดนั่นแหละเนาะเข้าตามฟากพวกนี้ว่าซั่นๆเนาะถ้าอยากจะขายถ้าอยากจะซื้อก็คือเข้าตามกรอบผ่านทับ หรือว่าในจุดที่กดดันราคาขึ้นแบบนี้เนาะกำไรงามๆเนาะ